สวัสดีทุกคนด้วยนะกลับมาพบกันเรื่องราวในโลกของ nanatsu no ไทไซหรือว่าในเรื่องเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคย โดยคลิปเกี่ยวกับเจ็ดบาปนี้ก็จะห่างหายกันไปนานพอสมควรนะเพราะว่าเรื่องราวหลังๆเนี่ยจะเป็นการโชว์เทพทูของพระเอกซะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นการโชว์พลังของเมเลโอดัสซะเป็นส่วนมากนะผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปอะไรออกมาเพราะรอให้เรื่องราวมันเฉลยมากกว่านี้ซะก่อน แต่เนื่องโดยสปอยในตอนที่สองร้อยห้าสิบห้านะได้ออกมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมานะ นั่นคือเรื่องราวของอาเธอร์และดาบของเขา ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอาเธอร์และดาบซึ่งดาบเล่มนี้เรียกว่าเป็นดาบเทพทูเลยก็ว่าได้เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะเกี่ยวกับตำนานของกษัตริย์อาเธอร์และก็พ่อมดเมอร์ลิน ส่วนใหญ่สองคนนี้จะอยู่ด้วยกันนะและเรื่องราวต่างๆก็จะเกิดขึ้นสำหรับสองคนนี้ในหลายเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์การ์ตูนหรือว่าหนังหลายเรื่องซึ่งเรื่องเจ็ดบาปเนี่ยก็ได้หยิบยกเรื่องของสองคนนี้มาเช่นเดียวกันนะ ซึ่งในหนังหลายเรื่องเนี่ยเมอร์ลินจะเป็นพ่อมดนะแต่ในเรื่องเจ็ดบาปเนี่ยเมอร์ลินนั้นเป็นผู้หญิงซะงั้นส่วนอาเธอร์ก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะเมื่อพูดถึงกษัตริย์อาเธอร์อาวุธคู่ใจของเขาก็ต้องแน่นอนนะดาบในตำนานหรือดาบศักดิ์สิทธิ์เอกซ์แคลิเบอร์ ซึ่งว่ากันว่าดาบนี้นะจะยกขึ้นได้ต่อเมื่อ เป็นผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น ซึ่งในเรื่องเจ็ดบาปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแบบนั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าพลังของดาบเนี่ยนะจะเป็นพลังที่ต่างออกไป ซึ่งเป็นพลังที่น่าสนใจมากทีเดียวนะ และซึ่งจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นเรื่องมาถึงตอนเกือบล่าสุดเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าเผ่ามนุษย์นะจะเป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดก็น่าสงสัยนะว่าทำไมเนี่ยในสงครามศักดิ์สิทธิ์ทำไมมนุษย์ถึงได้เข้าร่วมด้วยเพราะว่าอ่อนแอถึงขนาดนี้ จะมีตอนแรกๆที่มนุษย์เก่งก็ตอนที่ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นเปิดตัวแรกๆเลยจะเก่งอยู่แค่ตอนนั้นเท่านั้นเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นความสามารถของเผ่าปีศาจเรียกว่าแทบจะทั้งหมดนะแล้วก็เผ่านางฟ้าอีกนิดหน่อยส่วนใหญ่จะมีมนุษย์เก่งๆจริงๆอยู่ไม่กี่คนละขอยกเว้นเอสคานอร์ไว้ก็แล้วกัน ซึ่งเรื่องราวของดาบเอกซ์แคลิเบอร์เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อ่านสปอยตอนที่สองร้อยห้าสิบห้านะผมแนะนำให้ลองไปหาอ่านกันดูนะ เรียกว่าตอนนี้นี่อาเธอร์โชว์พลังเรียกว่าโหดมากๆเลยนะ พวกปีศาจพี่เลี้ยงนะแทบจะแตะตัวไม่ได้เลย โดยอาเธอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กที่มีความสามารถคนหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีความสามารถที่เพียงพอที่จะสู้กับเผ่าปีศาจได้ แต่ซึ่งตอนก่อนหน้านี้เนี่ยอาเธอร์ก็ได้บุกเข้ามาคนเดียวนะเพื่อที่จะมาเอาดาบเล่มหนึ่ง ซึ่งดาบเล่มนั้นก็คือดาบเอกซ์แคลิเบอร์นั่นเองและในตอนล่าสุดนี้นะอาเธอร์ก็ได้ชักดาบขึ้นมาอย่างง่ายดาย และดูเหมือนว่าจะมีออร่าแปลกๆเปล่งออกมาจากตัวเขานะ ซึ่งในตอนนั้นเอง ปีศาจพี่เลี้ยงของเมลิโอดัสนะอย่างที่ทุกคนจะเห็นว่าปีศาจพี่เลี้ยงตนนี้เนี่ยเก่งกาจขนาดไหน ก็ได้เข้าไปจัดการกับอาเธอร์ในทันที โดยการใช้ลำแสงกำจัดซึ่งเป็นลำแสงที่แรงมากๆแต่ทว่าอาเธอร์นั้นไม่เป็นอะไรเลย และยังฟันสวนกับปีศาจพี่เลี้ยงมาอีกต่างหาก และได้พูดว่าอย่าประเมินมนุษย์ต่ำไป นี่ก็เป็นฉากที่ถ้าเรียกกันทั่วไปนะก็เรียกว่าอาเธอร์เนี่ยได้เติมทรูมาแล้ว ถึงได้จัดการกับปีศาจพี่เลี้ยงได้ง่ายขนาดนี้ แล้วก็ต่อมาก็ได้จัดการปีศาจพี่เลี้ยงอีกคนอย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน ซึ่งเซลดิสเห็นเช่นนั้นนะก็ได้ตามไปจัดการกับอาเธอร์ในทันที แต่ทว่าไม่ว่าจะฟันกี่ครั้งนะอาเธอร์ที่ถึงแม้จะหันหลังอยู่ก็รับวิชาดาบของเซลดิสได้ทุกท่า ซึ่งเซลดิสและเมลิโอดัสก็รู้สึกคุ้นๆนะกับเพลงดาบที่อาเธอร์นั้นใช้ ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกอะไรนะที่พวกเมลิโอดัสนั้นจะคุ้นเคยกับเพลงดาบนี้ เพราะดาบเอกซ์แคลิเบอร์ในเรื่องนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะเป็นดาบธรรมดาที่ราชาคาเฟนซึ่งเป็นนักดาบผู้โด่งดังเนี่ยเคยใช้มาก่อนซึ่งในตอนนั้นก็เป็นดาบธรรมดานะและไม่มีพลังเวทอะไรเลย เป็นเพียงแค่ดาบที่องค์หญิงนั้นมอบให้เท่านั้น และแน่นอนนะไม่ว่าคาเฟนนั้นจะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่แต่มนุษย์สุดท้ายก็ต้องมีจุดจบของตัวเองนะซึ่งในตอนที่เขาจะตายเนี่ย เขาก็ได้แสดงความเคารพต่อคนที่เขาเอาชนะได้ ซึ่งเขาได้กระทำการชโลมเลือดและจิตวิญญาณของเขาลงไปในดาบซึ่งเหตุการณ์นะแทนที่ตัวดาบจะขึ้นสนิมจากคราบเลือด แต่มันดันไม่เป็นเช่นนั้นนะมันกลับทรงพลังขึ้นและมีความคมที่มากขึ้น และยังคงพลังของราชาคาเฟนเอาไว้ และคนต่อไปที่ได้ถือครองนะ ก็เป็นวีรบุรุษของเผ่ามนุษย์อีกเช่นเคยเขาได้รับฉายาว่าราชาแห่งการต่อสู้ ซึ่งเขาเองก็ได้รับพลังของราชาคาเฟนนะในการต่อสู้เช่นเดียวกัน และเมื่อถึงจุดจบของชีวิตของเขาเขาก็ทำเช่นเดียวกับราชาคาเฟนนะโดยการชโลมเลือดและจิตวิญญาณของเขาลงไปในดาบ ซึ่งทำให้พลังของเขานะก็ฝังลงไปในดาบเช่นเดียวกับราชาคาเฟน ซึ่งการกระทำเหล่านี้ของวีรบุรุษที่ส่งต่อดาบกันมาซ้ำๆนะได้ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเป็นล้านครั้งทำให้จิตวิญญาณของเหล่าวีรชนมากมายนะสถิตอยู่ในดาบเล่มนี้ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะว่าพลังของราชาคาเฟนและรุ่นที่สองเนี่ยก็อยู่ในดาบเล่มนี้ด้วยและการผลัดเปลี่ยนดาบกันเป็นล้านครั้งเนี่ย ทุกคนก็ทำเช่นนี้เช่นเดียวกันคือชโลมเลือดและฝังจิตวิญญาณลงไปในดาบ ทำให้พลังของวีรชนทุกคนนะยังคงอยู่ในดาบนี้ และเมื่อนานวันผ่านไปนะจากที่ตัวดาบนี้ใครก็สามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ ตัวดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เริ่มที่จะเลือกผู้ถือครองเองโดยตัดสินจากการดูคุณสมบัตินะว่าเหมาะที่จะเป็นเจ้าของมันไหม และในครั้งนี้ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ก็ได้เลือกอาเธอร์ ซึ่งก็แน่นอนนะเมื่ออาเธอร์นะได้จับดาบความสามารถของ เหล่าวีรชนรุ่นก่อนๆนะที่ฝังจิตวิญญาณลงไปในดาบนับล้านครั้งและทำให้อาเธอร์นะได้รับพลังของเหล่าวีรชนทั้งหมดนะ ที่ชโลมเลือดและฝังวิญญาณลงไปในดาบมาอยู่ในกำมือของเขาทำให้พลังของเขานะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยคิดว่าในตอนนี้นะแม้แต่เมลิโอดัสเองถึงแม้จะสู้กับอาเธอร์ก็น่าจะตึงมือพอสมควร เพราะอาเธอร์ในตอนนี้นะไม่ใช่อาเธอร์ที่เป็นเด็กน้อยคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เอาล่ะเรื่องราวภายในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจะเป็นเรื่องราวที่จะเอามาอัปเดตกันว่าอาเธอร์ในตอนนี้เนี่ย ได้เติมทรูไปและเทพขนาดไหนแล้ว ซึ่งบันของเราในตอนนี้นะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงในนรกไปแล้วไม่รู้ว่าเติมทรูมาหรือยังนะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเรื่องราวอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็แล้วกันนะ โอเคฮะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง channel เรา ส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน โอเคฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ